ทำรังโกลีด้วยคาบอักชตะง่ายๆด้วยตนเองเพื่อต้อนรับพระเจ้าในวันสำคัญกันค่ะ รังโกลีเป็นตัวแทนของความสุข ความเป็นบวก และความมีชีวิตชีวาของครอบครัว และจะมีวัตถุประสงค์เพื่อต้อนรับพระเจ้า ชาวฮินดูนิยมทำในช่วงดิวาลีต้อนรับพระแม่ลักษมี เดวีแห่งความมั่งคั่งและความโชคดี และเทศกาลสำคัญเพื่อต้อนรับเทพหรือญาติผู้ใหญ่นั่นเองค่ะและในวันนี้เราจะมาทำรังโกลีกันค่ะ ในคลิปนี้เราจะนำข้าว ข้าวอักชตะที่ผ่านพิธีเพื่อไปทำรังโกลีต้อนรับพระเจ้าในช่วงจตุรถีกันจ้า หรือเราจะนำข้าวที่สวยงาม ไม่หักมาย้อมสีเองก็ได้เช่นกันค่ะ โดยทำรังโกลีเป็นรูปพระพิฆเนศ หาแบบได้ในอินเทอร์เน็ต ค้นหาด้วยคำว่ากเนชาเวกเตอร์ปริ้นแบบออกมาตามขนาดที่ต้องการ โรยข้าวอักชตะตามสีที่เราต้องการเลย ใช้ช้อนเล็กๆ ค่อยๆจัดแต่งไปเรื่อยๆค่ะ การทำรังโกลีส่วนหนึ่งก็เป็นการฝึกสมาธิและความอดทนด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำบูชาพระพิฆเนศด้วยความรักและความศรัทธาพระองค์ หนูนานำภาพรังโกลีที่ร่วมสร้างกับพิฆเนศวรเทวาลัยมาให้ชมกันจ้า กดติดตามช่องเทวาลาดูไว้นะจ๊ะในช่องมีวิธีการบูชาบทสวดและความรู้ของการบูชาอีกมากมาย ไม่พลาดทุกเรื่องมูแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านบูชาพระพิฆเนศอย่างมีความสุขกันปฏิปป้าโมรยา หนูนาเทวาลาดูสวัสดีค่ะ